สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ ทีมงานของเสียบินนี่แหละครับ ที่ เอฟ ซี เรียกร้องมาบอกว่าติดตามและ ตามถ่ายให้ดูหน่อยครับ วันนี้ก็มาจัดครับ ทำงานแถวข้างๆบ้านผมนี่แหละครับ วันนี้ก็มาจัดให้ดูครับ กับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ รถคันนี้ก็ยังใหม่อยู่นะพี่น้อง สองพัน กว่าชั่วโมง รถยังค่อนข้างใหม่อยู่ครับ เอ็ม เก้าห้า นี่ถือว่าเป็นรถรุ่นใหญ่ครับ และคล่องตัวดีครับ ทำงานหน้าฝนก็ จะลำบากนิดหน่อยครับ โอ้ลูกลังสวยนะครับวันนี้ ลูกลังถือว่าสวยเลยครับ แต่ก่อนก็ ห้าร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวนี้ก็น้ำมันขึ้นครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหกร้อยหมดแล้วครับ นี่แหละครับ นานๆทีได้จัดรถใหญ่ๆให้ดูครับ คันนี้ก็เคยถ่ายให้ดูรอบก่อนๆแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ถูกใจหลายๆท่านอยู่ครับสำหรับ เอ็ม เก้าห้า นะครับดันดินครับ สำหรับรถไถก็ กองละห้าสิบบาทครับแต่ว่า เป็นทีมงานของเสียบินก็เหมารวมหมดแล้วครับ ก็ จ้างแต่คนงานครับ อยู่ที่ประมาณวันละ ห้าร้อยครับสำหรับ ค่าคนขับครับ ขาแรงประจำทีมครับพี่น้อง โอ้ โอ้เบิร์ดแล้วคู่บ่าเบิร์ดแล้ว ไม่สองร้อยยี่ยังไงวะคือปล่อยดับวะ <laughs> หน้าฝนครับ โอ้ ลงลึกอยู่นะครับ โอ้บ่ไหวบ่ไหวนิ่งพอแล้วพอแล้ว ยกขึ้นยังน้อยรถบ่ไหวดอก พ่อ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 หามึง เลียนไปเบิ่งดูมันดอกบ่ โอ้เฮ็ดจังไดล่ะฮะ โยกมึงดูขยับดู พอแล้วพอแล้วสายไฟสิขาด <laughs> โอ้เฮ็ดจังไดดีวะ
มันมันลบทางนี่ทางนี้นะ
นี่แหละครับ
แม่งอย่างนั้นบนวะ
หน้าฝน หน้าฝนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ข้างบนก็ สายไฟครับ <laughs> เอารถรถรถมันงวดแล้วล่ะ เอารถ รถไม่มีงวดแล้วครับ โอ้ลงลึกไปดิ จำมิดครับพี่น้อง น่าจะหนักถึงหนักมากครับ นี่แหละพี่น้อง ขยับช่วยครับ ด้านหน้าก็เป็นสายไฟครับ นี่แหละครับโอ้ ค่อยๆไหลลงอยู่ครับ เอารถไถดันช่วยครับด้านหลังครับ เพราะว่าไม่ไหวครับมันลงลึกเกินไปครับ แต่ก่อนก็เคยทำงานร่วมกันอยู่ครับแต่เดี๋ยวนี้ผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็เลยปล่อยให้เพื่อนทำครับ ของเสียบินทำเลยครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ รถละ หกร้อยนี่หน้าฝนก็ถือว่าลำบากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันก็ขึ้นเดี๋ยวน้ำมันก็ลงครับ ถ้าขาขึ้นก็ เสียบินก็ว่าจะขยับราคาขึ้นครับ แต่ว่าถ้าราคาลงก็จะลงมาตามครับ สำหรับงานหินนะครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับรถหมดงวดแล้วครับ กระแทกอย่างเดียว นี่แหละครับด้านบนก็ไปไม่ได้ด้านหน้าท้องก็ค้ำแล้วพี่น้อง มาพี่น้อง ใช้รถดึงกันแล้วครับ ด้านหน้าครับ โอ้โห พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ลงหลายแล้ว รถจะควม โอ้อันตรายครับ ดูดิพี่น้อง พอแล้วพอแล้วอย่าเพิ่งขยับเด้อ แต่ง แต่งนิดๆหน่อยๆก่อนครับถึงจะมีกำลังดันด้านท้ายครับ เสี่ยบินก็มาขับเองครับ ก็ จะดันด้านท้ายครับ เพราะว่ารถก็ตะแคงด้านข้างเยอะแล้วนะครับหนักถึงหนักมากนะครับ ไม่ใช่หนักธรรมดาครับ หนักถึงหนักมากเลย ก็ ทำงานหน้าฝนก็ จะลำบากแบบนี้แล้วครับ เอา รอดึงเป็น ครั้งที่สองครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วง่ายขาดแล้วครับสลิง โอ้สลิงขาดพี่น้อง สลิงขาดครับ รถแรงเนาะ มิดเลยพี่น้อง ไปหน่อยนึง ก็ จะเอาคนแล้วครับขุดลงครับด้านข้างเปิดไม่ได้ครับ จะเอาจอกแล้วครับขุดลงเอา เพราะว่าไม่ไหวแล้วครับ ก็ ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า น่าจะนานเกินไปครับ เดี๋ยวตอน จะลากขึ้นเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าจะใช้จอกครับขุดลงครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ